ประมาณ 4 ปีกว่าแล้วค่ะ
หลังจากนั้นได้เติมซ้ำอีกไหมคะ
ไม่ได้เติมเลยค่ะ แล้วก็ดูแลดีมาก
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อออยค่ะ
ทำไขมันหน้าเด็กไปไม่ทราบว่ากี่ปีแล้วนะคะ
ประมาณ 4 ปีกว่าแล้วค่ะ
ย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีก่อน เรามีปัญหาหน้าตอบ ดูโทรมทำให้หน้าของเราไม่สดใส ตอนนั้นเราได้ตัดสินใจมาเติมไขมันที่ Featis Clinic เติมจบครั้งเดียวไม่มีซ้ำถูกใจมากเลยค่ะ
หลังจากนั้นได้เติมซ้ำอีกไหมคะ
ไม่ได้เติมเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ ก็มีเพื่อนถามอะไรเงี้ยก็แบบแนะนำว่าเออฉีดไขมันดีดีนะ
จำไม่ได้แล้วเนอะว่าฉีดไปวันไหน
ใช่ค่ะ นานนานมากๆแล้ว
นานติดลืม
ใช่ค่ะ
ฉีดตั้งแต่อายุเท่าไหร่เอ่ย
เออน่าจะประมาณ25 26อะค่ะกำลังตัดสินใจอยู่ก็แบบมาที่นี่ได้เลยค่ะ โอเค แล้วก็ดูแลดีมาก ค่ะ